ใครยังไม่ได้หนังยางรัดกล่องมั้งครับยกมือเลยยกมือเลย เอาพร้อมยังยกกล่องข้าวขึ้นมา
ยกไว้ระดับอกครับ ยกเลยไว้ระดับอกนะ
จำได้ว่าไม่ใช่อย่างนี้นะ มันขาดแล้ววันนี้แหละน้อง
เราไม่ขัดฉากเราไม่โหดขนาดนั้น
เอาของไปหมดอ่ะ
เอาพวกช้อนพวกอะไรออกจากกล่องนะครับ
เอากล่องเดียวเลยกล่องเดียว
ถือไว้ก็ได้ช้อนถ้ากลัวเลอะถือไว้
ข้ามไปก็ได้
ถือแต่กล่องขึ้นมา
น่าจะให้ข้ามก่อนเลย
ดึงหนังยางขึ้นมา
เฉยๆนะ
ยืนเฉยๆ
นะครับปล่อยดึงเฉยๆนะ
แพ้นะ
แพ้นะ
อ๋อ ว่า
บอกหนึ่งทีก็หนึ่งแป๊ะ
ตาครับดูน้องด้วย อย่าให้แพ้
หนึ่งทีหนึ่งแป๊ะสองทีสองแป๊ะให้พอบิ๊กบิ๊ก
บิ๊กอีกแล้ว
สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
อีกแล้ว
สองแป๊ะ
รัวเลย ฝั่งนี้เป็นปืนกลเลย
ได้กินไหมเนี่ยวันนี้
ช้าช้า
สตาร์ทเงียบ
หิวแล้วบอกหิวตามดูสัญญาณด้วย
หนึ่งแป๊ะ
เริ่มหิว
เริ่มหิวแล้ว เอาดีเอาดีเอาดี
เดี๋ยวสงสัยโซนเนี้ยโซนเนี้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวพร้อมตลอดเวลาพร้อมตลอดเวลาเลย
แถวนี้แถวนี้แถวนี้ดีกว่าแถวนี้แถวนี้นะแถวใจเย็น นี่นะหนึ่งแป๊ะ ไม่ได้เลย
ไม่เกี่ยวเลย
รวมๆนะหนึ่งแป๊ะ
ไม่รู้เอาให้พร้อมอ่ะ
ให้พร้อมๆหน่อยสองแป๊ะ
ฝั่งนี้อีกแล้วฝั่งนี้แหลมอีกแล้ว ฝั่งนี้มีแหลมไปอีก
ต้องการหกห่อกลับบ้าน
ฟังนะฟังนะ ฟังดีๆโซนนู้นเหรอฟังดีๆสองแป๊ะ ทีเดียวถ้าสองครั้งครั้งนี้ได้ปล่อยกินเลย ไปดีนะ ลุ้นลุ้นลุ้น สองแป๊ะ ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละไม่รู้แหละไม่รู้แหละเอามา สองทีสองที สองแป๊ะ
เกียร์สักครั้งนึงดีๆสักครั้งนึง
สองแป๊ะ
แหลมแหลม เดียวแหลมอยู่เดียวแหลมอยู่
ใช่ โอ้โห ตั้งใจตั้งใจอยากกินข้าวแล้วหอมมากตอนนี้พี่หิวมาก พี่อยากกินเหมือนกัน สองแป๊ะ
ไอ้แหลม ไอ้แหลม น้องมิ้นน้องมิ้นน้องมิ้น
อย่าดึงมากนะครับอย่าดึงมากเดี๋ยวกินปากตัวเองนะครับ หนึ่งแป๊ะ ช้าช้าเอาดีๆตั้งใจหน่อย หนึ่งแป๊ะ
อ้าว
สงสัยวันนี้จะอด
ไม่กินข้าวแล้ว
เอาดีๆเอาเริ่มใหม่เรื่อยๆแล้วมาลืมให้หมดนะใจเย็นตั้งใจหน่อย หนึ่งแป๊ะ หนึ่งแป๊ะ สองแป๊ะ ห้าแป๊ะ
เอาอะไรยางออกอะไรยางออก เปิดกล่องอย่าเพิ่งตักเข้าปากนะ
กินนะอย่ากินนะ
เปิดกล่องขึ้นมา
เปิดกล่องครับ
ตักขึ้นมาหนึ่งช้อน
ขึ้นมาหนึ่งช้อนครับ
ตักขึ้นมาหนึ่งช้อนครับ แล้วก็ป้อนฝั่งตรงข้าม ป้อนฝั่งตรงข้ามครับ
อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งป้อนให้พร้อมกันครับ
เงียบเงียบ
ข้าวอยู่ในปากใครเนี่ย
กินไปแล้วเอา ป้อนเลย วาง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  ป้อนหนึ่งคำพอที่เหลือกินเอง อ่ะยกขึ้นมาเอาป้อนเพื่อนได้ครับ เอาไว้ เอามือกลับมาเดี๋ยวก็กินเองใครที่กินเสร็จไม่ได้ก็บอกพี่ตามครับเก็บกล่องได้
แลกช้อนก็ได้ครับ แลกช้อนได้นะครับ อยากแลกช้อนแลกได้นะครับ
ใครรังเกียจเพื่อนก็แลก